คลิปนี้ครับคือคลิปที่ผมใช้เงินในการทำคลิปมากที่สุดเป็นเงินทั้งหมด 9,037 บาท โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็วัยรุ่นช้างดาวที่เกิดมาในยุคข้าวยากหมากแพงทุกคนเนี่ยนะครับผมเป็ดนะครับและตอนนี้ผมเข้าตาครับไอแม่ย้อย เดี๋ยวขอทำการมัดจุกแป๊บหนึ่งเพราะว่าแบบเสยผมไปมาเนี่ยคนคอมเมนต์เยอะครับเฮ้ยเป็ดมึงจะเสยผมทำไมวะมึงเก๊กทำไมวะมึงคิดว่ามึงหล่อไอเวนไม่ได้หล่อครับผมมันเข้าตาเรียบร้อยครับผมทุกคน เฮ้ย ช่วงนี้กูทำอะไรติงตองติงตองเต็มหมดเลย โอเคครับผมทุกคนผมบอกทุกคนเลยว่าคลิปนี้ครับคือคลิปที่ผมใช้เงินในการทำคลิปมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษาที่แบบถ่ายคลิปอยู่ห้องมาเนี่ยวันนี้ครับทุกคนเราไม่ได้มาทำถูก vs แพงกันครับคือเรื่องมีอยู่ว่าช่วงเนี้ยครับทุกคนผมแบบไม่รู้ทำคลิปอะไรแล้วครับแล้วผมก็ทำการโพสใน story IG ผมว่าแบบเนี่ยถ่ายคลิปอะไรดีแล้วก็จะมีแบบน้องๆที่น่ารักหลายๆคนนะครับแนะนำมาเยอะมากที่แบบทำคลิปนี้ดีทำคลิปนู้นดีคือตอนเนี้ยผมเลือกคอนเทนต์เยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่ที่แนะนำมาเนี่ยมันต้องแบบรอหายโควิดครับถึงทำได้เดี๋ยวไว้หายโควิดทำให้ละกันแต่วันนี้ครับคือมีน้องคนหนึ่งเขาแนะนำมาครับว่าเนี่ยพี่เป็ดลองทำคลิปเนื้อไทย VS เนื้อนอกให้ดูหน่อยคืออยากรู้แบบเนี่ยเนื้อไทยจะสู้เนื้อนอกได้ไหมทำไมเนื้อนอกแพงแต่เนื้อไทยราคาไม่ค่อยแพงยังไงเทียนไขหรือตะไบเนื้อที่ดีที่สุดของไทยคือเนื้ออะไรอย่างงุ่นอย่างงี้อย่างนั้นแนะนำคอนเทนต์ไม่ห่วงเงินในกระเป๋ากูเลยนะครับน้องๆแต่ก็อย่างที่น้องๆรู้กันนะครับคนอย่างพี่เป็ดในเมื่อน้องๆแนะนำและน้องๆอยากรู้มีเหรอครับที่พี่เป็ดจะไม่จัดให้วันนี้ครับทุกคนผมได้ทำการซื้อเนื้อมาครับ3ชิ้นเป็นเงินทั้งหมด 9,037 บาทอันนี้1ชิ้นอันนี้2ชิ้นและนี่คือชิ้นที่3ครับก่อนที่เราจะไปดูเนื้อกันครับมีอะไรเล่านิดนึงแล้วกันแบบสั้นๆถือว่าระบายแล้วกันคือบอกเลยนะครับว่าเนื้อที่ผมสั่งมาทั้งหมด3ชิ้นนะครับผมสั่งมาในเกรดแบบพรีเมียมไม่รู้ว่าดีที่สุดไหมแต่เป็นเนื้อแบบเกรดแบบถ้าเต็ม5ก็อาจจะ 4.5 หรือ 5 อะไรเงี้ยเอาง่ายๆคือเป็นเนื้อที่ดีแล้วแบบมีร้านนึงที่แบบผมโทรไปสั่งเว้ยแล้วแบบเขาพูดไม่ค่อยดีครับคือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนื้อไงผมก็มาถามเนี่ยพี่ครับอยากได้เนื้อแบบเนื้อญี่ปุ่นนะครับตรงแบบเป็น striploin อะครับ striploin ก็คือแบบเป็นประเภทเนื้ออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพี่ผมอยากได้เนื้อญี่ปุ่น striploin อะครับแบบมีเท่าไหร่มั่งรู้ว่าร้านตอบกับว่าอะไรที่ถามนี่คือจะสั่งเหรอคะ ถ้าผมไม่สั่งแล้วผมจะถามเหรอครับพี่พี่คิดว่าผมมาถามข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะไปทำ mind mapping ส่งอาจารย์สิริกัญญาเหรอครับ เรื่องก็แบบที่เล่าไปแหละครับผมไม่รู้นะว่าถ้าเกิดทุกคนนะไปถามร้านอาหารเขาตอบกลับมาแบบเนี่ยที่ถามจะสั่งเหรอครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดยังไงแต่สำหรับผมผมรู้สึกก็แบบเหมือนเขาไม่ค่อยอยากขายมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจไม่ซื้อร้านนั้นก็เลยมาซื้อร้านนี้แทนแล้วบอกก่อนนะร้านนั้นอะร้านที่ผมสั่งตอนแรกอะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากคือมันเป็นร้านที่แบบติดอันดับต้นๆใน Google เลยถ้าเข้าไป search อะแต่ผมไม่บอกนะว่าร้านอะไรเพราะว่าเดี๋ยวกูโดนฟ้องไม่มีเงินจ่ายแต่ว่าโปรโมทแล้วกันโปรโมทฟรีร้านนี้ครับพูดดีมากพูดดีผมก็โปรโมทกูจ่ายเงินให้ดูเลยก็ได้เอาไปดูพูดดีร้านนี้พูดดีมากแนะนำทุกอย่างครับใครไม่รู้เรื่องเนื้อร้านผมไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ Fat Marble นี่ผมได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับร้านนี้ 6,999 บาทหรือ 7,000 บาทเล่าไปเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่เนื้อที่ผมสั่งมาครับมี3แบบนะครับน้ำจิ้มเก็บไว้ก่อนน้ำจิ้มเราค่อยมารีวิวทีหลังครับเนื้อนะครับผมได้ทำการสั่งมามีทั้งหมด3แบบอันนี้ขวาสุดครับอันนี้เป็นเนื้อไทยนะครับส่วนนี้จะเป็น striploin นะครับสันนอกไทย striploin เอาไว้เป็นส่วน striploin นะครับซึ่ง striploin คืออะไรผมคิดว่าสันนอกแต่ถ้าจะเอาชัวร์น้องๆเข้าไปใน Google ครับแล้วดูว่า striploin คือส่วนอะไรนั่นแหละครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่เนื้อที่ผมไปหามาเนี่ยราคาแพงถูกเนี่ยน้ำหนักมีส่วนนะครับเดี๋ยวบอกราคากับน้ำหนักก่อนละกันแล้วแบบค่อยไปดูเนื้อทีเดียวเนื้อไทยนะครับเป็นเนื้อสันนอกนะครับเนื้อนี้นะครับน้ำหนัก272กรัมราคา979 บาทส่วนอันนี้ครับอันนี้จะเป็นเนื้อญี่ปุ่นมันเหมือนจะไหม้แต่ใจเย็นก่อนหั่นมาเดี๋ยวมันสวยครับวากิว A5 เนื้อ A5 เป็นเนื้อที่แพงมากครับน้ำหนัก440 กรัมราคา 4,180 บาท ส่วนนี้ครับอันนี้จะเป็นวากิวครับวากิว F1 F1 คืออะไรก็ไม่รู้นะแต่เขาเขียนมา F1 กู F1 แต่ว่าง่ายเป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับชิ้นนี้นะครับน้ำหนัก500 กรัมครับราคา 3,450 บาทนี่เนื้อออสเตรเลียนะครับก็เอาจากเท่าที่ตาเห็นนะครับเนื้อญี่ปุ่นแพงสุดครับคือผมบอกก่อนนะครับผมไม่รู้นะว่ามีเนื้อที่ดีกว่านี้ไหมอย่างที่บอกไปนะครับเนื้อทุกอย่างผมพยายามหาที่แบบแพงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแต่ผมคิดว่าสามอันเนี่ยเป็นเนื้อแบบเกรดแบบต้นๆนะเกรดแบบดีๆอะไรเงี้ยผมคิดอย่างนั้นนะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ3ชิ้นนี้นะครับความสุกระดับ medium rare คือสุกเท่ากันหมดเลยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มจากเนื้อไทยกันดีกว่าครับเนื้อถูกที่สุด มาครับทุกคนเรามาเริ่มที่เนื้อไทยกันดีกว่าผมคิดว่าเนื้อไทย989ก็ถือว่าแพงแล้วนะแต่เนื้อไทยจริงที่ผมเคยกินมาแบบปกติมันจะอยู่ที่แบบราคาแบบ500 600ถ้าเป็นเนื้อดีๆเลยนะแต่อันนี้แบบ900ถือว่าแพงที่สุดเท่าที่แบบเคยกินมาแล้วครับแล้วก็แบบชิ้นค่อนข้างเล็กราคา980 บาทนะครับทุกคนมีอะไรบ้างอันดับแรกมีเนื้อแล้วก็มีพวกแบบเครื่องเคียงครับนี่จะมีพวกแบบพริกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำจิ้มให้3อันนะครับก็จะมีแจ่วแล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรไม่รู้แล้วก็มีเกลือมาให้แต่ว่าเราจะชิมเนื้อกันมาเรามาชิมเนื้อก่อนวิ นุ่มมากวิแอบสุกนะผมสั่งแบบมีเดียมมานะแต่แอบสุกนะแต่ก็โอเคอยู่แหละเดี๋ยวชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ เฮ้ยจริงไม่มีน้ำจิ้มก็อร่อยนะคืออร่อยเลย มีกระเทียมด้วยครับทุกคน ปัง ขาดนะนุ่มถือว่านุ่มมากเป็นเนื้อไทยที่นุ่มสุดเท่าที่ผมเคยกินแล้วไหนลองชิมกันน้ำจิ้มดิมีน้ำจิ้มแจ่วมาให้ครับเนี่ยทีเด็ดเลยน้ำจิ้มแจ่วทุกคน แจ่วแบบคนอีสานทำอ่ะถือว่านุ่มครับแต่ว่าก็ยังต้องเคี้ยวอยู่น้ำจิ้มเด็ดสัตว์ทุกคน กระเทียมก็ดีกระเทียมแบบเป็นหัวเลยเพิ่งเคยเห็นเยี่ยม โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บเนื้อไทยไว้ก่อนกินเยอะเดี๋ยวอิ่มครับมีเนื้อแพงๆอีกเยอะเราต้องแบบเก็บท้องไว้กินของแพงๆครับมาต่อไปครับเรามาลองเนื้อออสเตรเลียนะครับแต่เนื้อไทยเมื่อกี้ถือว่าอร่อยเลยนะแบบอร่อยเลยอ่ะเนื้อ 3,400 บาทแพงนะเอาจริงแพงนะแล้วก็นี่ครับเนื้อออสเตรเลียเป็นอีกเนื้อหนึ่งครับที่ผมยังไม่เคยเจอราคาแพงๆเลยปกติเนื้อออสเตรเลียเนี่ยผมเคยกินแบบราคาแบบ800 900อะไรเงี้ยอ่ะบอกก่อนละกันร้านนี้มีของแถมอะไรมั่งร้านเนื้อญี่ปุ่นเนื้อออสเตรเลียเนี่ยมีของแถมค่อนข้างเยอะครับอันดับแรกครับจะมีสลัดมาให้2อันนะคือเนื้อออสเตรเลียกับเนื้อญี่ปุ่นอะมาจากร้านเดียวกันนะก็จะมีสลัดมาให้นะครับอย่างละชุดแล้วก็จะมีพวกแบบน้ำจิ้มหนึ่งแล้วก็จะมีพวกแบบมีข้าวมาให้ครับเป็นอย่างละหนึ่งนี่ก็คือสเต็กและกรอบมีแค่นี้ครับแล้วก็มีพวกแบบพริกกระเทียมมาให้เป็นน้ำจิ้มนี่แค่นี้ครับของแถม แต่ว่าของแถมมันไม่เท่าไหร่เรามาดูเนื้อดีกว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับทุกคนชิ้นใหญ่กว่าเมื่อกี้ชัดเจนนะแล้วก็ค่อนข้างหนาครับทุกคนดูความหนาหนานะชิ้นค่อนข้างแบบหนานะครับ อันนี้ก็นุ่มว่ะหรือมีดกูคมวะเราดูความสุกกันครับทุกคนนี่คือความสุกนะครับก็เหมือนกันนะครับเป็นมีเดียมชิมแบบไม่ต้องจิ้มอะไรก่อน ความนุ่มเนี่ยพอๆกันเลยครับเอ้ยแต่อันนี้แอบนุ่มกว่าวะอันนี้แอบนุ่มกว่าวะ อันนี้นุ่มกว่าครับยังต้องเคี้ยวแต่เคี้ยวง่ายกว่าทั้งที่ชิ้นใหญ่เดี๋ยวลองกินน้ำจิ้มเขาดิน้ำจิ้มอะไรของอะไรกูก็ไม่รู้แล้วเนี่ยน่าจะอันนี้นะน้ำจิ้มเห็ดน้ำจิ้มนี้ก็อร่อยครับทุกคนผมชอบน้ำจิ้มเห็ดเนี่ยนี่ครับน้ำจิ้มเห็ด โอ้ยแซ่บหลายชิ้นนี้ให้เยอะมากนะเนี่ยผมว่ากินได้หลายคนนะเนี่ยหนามากนี่ครับทุกคนโอ้โห ถือว่านุ่มแต่ว่าถ้ากินเปล่าๆเนี่ยแอบจืดครับไม่มีรสชาติมันค่อนข้างเยอะครับถ้ากินเยอะเนี่ยน่าจะเลี่ยนแต่ชิ้นแม่งใหญ่จริงไอสัตว์ดูดิมันใหญ่ไปไหนเนี่ยดิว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 คือเนี่ยผมว่าแบบพอชิ้นมันใหญ่ครับมันเลยแบบถ้ากินเป็นชิ้นเลยมันแอบเลี่ยนต้องกินชิ้นเล็กๆแต่ว่าถ้ากินกับน้ำจิ้มเนี่ยโอเคคืออร่อยเลยกินกับน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มอร่อยมาก คือน้ำจิ้มเขาดีมากครับทุกคนขออีกคำว่ามือนี้ 9,000 บาทสุดยอดเป็ดทุกคนเห็นนี่ไหมครับ น้ำจิ้มดีมากที่ดอกเดี๋ยวลองกินกับจิ้มแจ่วร้านแรกเลยอันนี้คนละร้านกันนะเนื้อไทยกับเนื้อนอกเนี่ยคนละร้านกัน ชอบแจ่วมากกว่าไม่ใช่ร้านไม่อร่อยนะแต่ผมแบบเป็นคนชอบน้ำจิ้มแจ่วอยู่แล้ว เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูระหว่างเนื้อไทยกับเนื้อออสเตรเลียนะครับดูขนาดนะครับอันนี้เนื้อไทยนะอันนี้เนื้อออสขนาดนะครับแล้วดูความหนานะครับดูความหนาครับทุกคนเห็นความหนาไหมเนื้อออสหนากว่านะครับต่อไปเราไปเริ่มเนื้อต่อไปกันต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อที่ราคาแพงทั้งที่เล็กกว่านี่ครับเนื้อวากิว A5 ญี่ปุ่นราคา 4,000 บาทน้ำจิ้มน่าจะอันนี้นะผมว่าผมน่ากินน้ำจิ้มถูกนะนี่น่าเป็นน้ำจิ้มแบบเค็มๆครับใช่ป่าวะแต่แล้วกูบอกชื่อร้านไปด้วยเดี๋ยวกินผิดคนด่ากูอีกกินน้ำจิ้มก่อน เค็มๆเปรี้ยวๆออกแนวญี่ปุ่นอ่ะเรามาลองดูเนื้อครับเนื้อ A5 เนื้อ A5 เนี่ยเป็นเนื้อที่แบบผมคิดว่าแพงที่สุดแล้วนี่ครับ จริงๆเวลาผมกินสเต็กอะเนื้อแพงๆผมกิน medium rare นะแต่ว่าอันนี้ผมให้น้องสั่งไงไอเต้ยอะมันลืมมันสั่งเป็น medium แทนจริงๆผมอยากได้ medium rare นะเดี๋ยวลองชิมก่อน ชัดเจนความนุ่มคืออันนี้เลยอันนี้นุ่มมากละลายอ่ะเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเป็น medium rare จะนุ่มกว่านี้นะแต่อันนี้ medium ก็นุ่มอยู่แล้ว นุ่มสัตว์นึกว่ากินเยลลี่แบบละลายเลยนี่คือผมมันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนื้อนะแต่ว่าในบรรดาเนื้อที่ผมเคยกินมาผมรู้สึกว่าเนื้อญี่ปุ่นที่แบบ A5 อะไรเงี้ยแบบเป็นเนื้อที่นุ่มที่สุดนะครับผมคิดว่าจุดขายของเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็นความนุ่มนะแต่ส่วนเนื้อไทยกับเนื้อออสเตรเลียเนี่ยผมไม่รู้ว่าจุดเด่นของมันน่ะคืออะไรผมไม่รู้เพราะเท่าที่ผมลองกินมาเมื่อกี้เนื้อออสเตรเลียเนี่ยจะนุ่มกว่าเนื้อไทยนิดหน่อยไม่ได้มากไม่เท่ากับอันนี้อันนี้คือเห็นต่างเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยเห็นต่างแต่เนื้อออสเตรเลียกับเนื้อไทยเนี่ยแบบความนุ่มมันใกล้เคียงกันครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยชนะขาดกินกับซอสเห็ดดิ ซอสเห็ดอร่อยกว่าชอบซอสเห็ด เอามาเรามาสรุปกันครับทุกคนจริงๆอยากกินต่อนะแต่ว่าช่างแอร์เขารออยู่ข้างนอกครับต้องรีบปิดคลิปจากที่เราได้ลองกินเนื้อทั้ง3อย่างมานะครับดูดีนะจะเข้าถึงหมวดคณิตศาสตร์แล้วนะเนื้อที่ถูกสุดนะครับจะเป็นเนื้อไทยเนื้อไทยเนี่ยถูกที่สุด270 กรัมราคา900 บาทแต่ว่าเนื้อออสเตรเลียนะครับ500 กรัมราคา 3,000 บาทถ้าเกิดผมสั่งเนื้อเนี่ยเนื้อไทยเนี่ย2ชิ้นก็เท่ากับประมาณ500 กรัมเท่ากับเนื้อนี่แต่ว่ามันจะราคาแค่ 1,800 เท่ากับว่าเนื้อออสเตรเลียเนี่ยแพงกว่าเนื้อไทยครับแล้วผมมารู้สึกว่าเนื้อไทยเนี่ยมีรสชาติมากกว่าเนื้อออสเตรเลียครับอันนี้บอกก่อนนะครับเป็นแบบความคิดส่วนตัวนะความคิดส่วนตัวผมรู้สึกชอบเนื้อไทยมากกว่าเพราะเนื้อไทยมันมีรสชาติแบบไทยๆนิดนึงอ่ะผมอธิบายไม่ถูกแต่ว่าเนื้อออสเนี่ยนุ่มกว่าเนื้อไทยครับนุ่มกว่าครับแต่ไม่มากแต่ก็นุ่มกว่าคือรู้สึกได้ว่านุ่มกว่าส่วนเนื้อที่นุ่มที่สุดนะครับจะเป็นเนื้อวากิวคือนุ่มมากถ้าเต็ม5เนี่ยผมให้นุ่ม5เนื้อออสเตรเลียเนี่ยนุ่ม 3.5 เนื้อไทยนุ่มสัก3ละกันผมให้อย่างนี้ผลสรุปที่ได้ก็คือเนื้อไทยเนี่ยเป็นเนื้อที่ถูกที่สุดนะครับส่วนเนื้อที่แพงที่สุดเนี่ยจะเป็นเนื้อวากิว A5 เนื้อญี่ปุ่นส่วนเนื้อออสเตรเลียเนี่ยอยู่ตรงกลางถ้าเกิดจะเอาความคุ้มแบบกินได้เยอะๆอะไรเงี้ยราคาถูกเนื้อไทยผมว่าเนื้อไทยได้เพราะมันก็นุ่มนะเพราะถ้าเอาจริงเนี่ยมันก็นุ่มนะมันไม่ได้แบบกินแล้วแบบต้องเคี้ยวแบบ3วันอะไรเงี้ยไม่อันนี้น่าเป็นเนื้อไดเอทนะผมเดาเนื้อที่ไปทำอะไรสักอย่างนานๆอะไรเงี้ยผมเดานะแต่เอาจริงเนี่ยก็คือสเต็กอะครับไม่ว่าเนื้อมันจะดีแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่คนทำครับอยู่ที่คนปรุงมันก็เหมือนกับอย่างที่แบบพอเลโต้พูดไว้อะครับใน The Fast and Furious รถจะแรงไม่แรงอะมันอยู่ที่หลังพวงมาลัยคนขับอะเข้าใจปะหรือถ้าจะยกอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบบคำพูดที่แบบเด็กแว้นแถวพระราม2ตรงหมู่บ้านดีเคที่แบบผมอยู่พูดนะครับเด็กคนนั้นเนี่ยพูดว่ารถซื้อแกงจะแรงได้ไงไอแม่ย้อยแต่ถ้าให้ผมเลือกนะถามว่าผมชอบเนื้ออะไรผมชอบเนื้อญี่ปุ่นครับเพราะผมชอบกินเนื้อที่แบบนุ่มๆอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียของเนื้อญี่ปุ่นก็มีอันดับแรกเลยคือแพงครับแพงมากกูกินแต่ละทีแล้วแบบมันก็แบบ
รถจะแรงไม่แรงมันอยู่ที่หลังพวงมาลัย
มันแพงอ่ะเข้าใจปะแต่มันนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มสัสๆแต่ว่าไอ้เนื้อญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีข้อเสียใหญ่ๆอีกข้อหนึ่งครับนั่นก็คือมันเยอะครับแล้วมันเลี่ยนคือเวลากินนะคำแรกแม่งอร่อยสัสคำแรกคือแบบวู้ว้าวรสชาติที่กูต้องการนี่แหละอาหารที่กูชอบแต่พอกินไปได้ประมาณคำที่4คำที่5เนี่ยมันจะเลี่ยนครับเพราะมันเยอะอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยถ้าใครจะกินนะครับผมแนะนำให้กินแบบคำสองคำสามคำพอครับเยอะกว่านี้คือเลี่ยนไม่อร่อยแหละอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะแต่ถ้าแบบมองในแบบคุณภาพเนี่ยผมว่าเนื้อไทยก็ไม่แย่นะสู้ได้นะเอาจริงสู้ได้นะความนุ่มอะไรเงี้ยสู้ได้เลยอาจจะไม่นุ่มเท่าแบบเนื้อญี่ปุ่นแต่ก็นุ่มเอาทุกคนและสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะรู้แค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวกูให้ช่างแอร์มาแล้ว บุย